กินข้าวแม่ วันนี้นะคะเราพากันมาที่ร้านข้าวต้มรุ่งเรืองค่ะ ร้านข้าวต้มรุ่งเรืองวันนี้เรามากันที่สาขาอำเภอพระสมุทรเจดีย์ค่ะ ถ้าเราลอง search ไปใน Google นะคะว่าข้าวต้มรุ่งเรืองเนี่ยเขาก็จะมีหลายสาขาเหมือนกันนะคะ เช่นแถวบางพลีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายสาขาเลย ใครอยู่ใกล้แถวไหนก็อาจจะไปลองแถวนั้นได้ค่ะ ร้านเขาก็จะมีเมนูอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ก็จะมีเมนูอาหารตามสไตล์ของร้านข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีเมนูอาหารที่เป็นเหมือนกับร้านอาหารนะคะ เช่นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ ร้านข้าวต้มรุ่งเรืองนะคะ จะตั้งอยู่บนถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ เลยซอยวัดใหญ่ร้อยไปนะคะ ถ้าเรามาจากทางกรุงเทพนะคะ ก็จะต้องกลับรถมานะคะ แล้วก็จะเจอกับร้านข้าวต้มรุ่งเรืองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างน่ารักเป็นกันเองค่ะ ไม่ได้แรงจนเกินไปนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ ก็คือราคาเหมาะสมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ รสชาติจัดจ้านดีค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นไส้ตันทอดกระเทียมนะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ 70 บาท ก็ถือว่าให้มาเยอะมาก แล้วก็กรอบอร่อยกำลังดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูผัดขนงหมูกรอบนะคะ หมูกรอบก็คือกรอบจริงค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลาตัวไม่เล็กนะคะ ราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตามขนาดของปลาค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ และเมื่อลองทานแล้วติดใจนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ยเราก็ได้ซื้อกลับมาทานที่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ เราสั่งกลับมาทานทั้งหมด 3 เมนูค่ะ ก็จะมีปลาหมึกทอดกระเทียมค่ะ ผัดขึ้นช่ายขาวเต้าหู้ไข่ใส่หมูสับค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ถ้าไปร้านข้าวต้มนะคะ ก็คือต้องสั่งเลยนะคะ แล้วบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่มีนะคะ แต่ร้านนี้มีค่ะ หาได้ง่ายๆเลย และนี่ค่ะยำผักบุ้งกรอบนะคะ เขาก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในตัวน้ำยำนะคะ น้ำยำก็จะมีกุ้งปลาหมึกแล้วก็หมูสับค่ะ แล้วก็เครื่องยำต่างๆค่ะ เมนูนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ทานผักไม่เก่งนะคะ ก็สามารถทานได้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ยามดึกแล้วอยากทานอะไรเบาๆนะคะ หรือว่าอยากทานข้าวต้มโต้รุ่ง แล้วก็อยากทานอาหารอร่อยๆเนี่ยแนะนำไปที่ร้านข้าวต้มรุ่งเรืองเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ